โอ้ป๊าดคือคักแท้พี่น้องเอ๋ย
เฮ้ยเอาไปทางนี้ครับเพราะว่าเอาไปขาย
คุณยาย คุณยายสิไปขายอันข้าวปุ้นอยู่บ้านใดน้อสีแจกหมดแล้วบ่
หมดแล้ว สิมาถามเบิ่งสักก่อนเป็นอะไรแซ่บด้วยบ่
บ่ได้ย่องบ่ได้ย่องกันต่อหน้าแซ่บลีลำ
แซ่บลีเหรอบ่แซ่บแล้วได้ประแดกเจ็ดไห้พุ่น <laughs> ชูรสเจ็ดกิโล
มันมาไอ้ได้มาตัวนี้
ปึ้งตีแรกเวียดซะบ่โดยขอบใจหลายๆกินแซ่บๆเฮ็ดสุดฝีมือผู้
เดี๋ยวเราสิไปแจกอยู่ทางเงินบรรณว่าต่อนะพี่น้อง
กระแซ่บแต่ว่า แม่นพี่น้องห้าสิบเจ็ดทั้งนวัดน้องคือต่อ แต่น้องคือหลายหลังแล้วเนาะ
อืม มีแค่บ่กี่หลังเอง
เออก็ห้ากับเป็นนวะ
เป็นเป็นจุดเป็นจุดเอา
เป็นนวะเลยนะคะจ้ะ
แม่น คอยติดตามอยู่ที่บ้านนาว่าเนาะพี่น้องเนาะ
กินแล้วบ่แซ่บบ่โอ้ยดีใจเด้กินกับข้าวบ่
โอ้
หักบ่บ่แซ่บน้ำมานี่เลยนะไม่ได้ค่ะว่าทางใจเออเดี๋ยวมาให้อยู่พี่น้องได้เว้ย
ย
มาฝากพี่น้องอยู่เออ ไปหายายพวงเลยจักสอง
เออ ไป ผู้พวกนี้ไอ้จั่วยืนยิ้มอยู่พู้
เขาไม่ได้ยั่วจั่วเด้อเขาหยอกหลานข่อย
ฮอดบ้านเจเนาแล้วพี่น้อง อ้าว ไปสวรรค์
มาน้ำมาขับไปมันเย็น มาขับรอมันเย็น
ผู้ว่านอนท่ากินเพราะว่าไปสวรรค์
เออ
แล้ว
จ้า
แล้วไปเห็นหยัง
ก็เน่านะโอ
เออ
้
นี่พระเจ้าไว้รับบ่
เอาไว้ให้เราถุงหนึงก็ได้ เอาที่อาเตี้ยอาเตี้ยหนึ่งถุงปลาดาหนึ่งถุง เจนาวหนึ่งถุง
เนาะ
จ้า ยังเจอ้วนหลังนู้น
ฝากไหน
ของเรามาเอา
เดี๋ยวก่อนเอาให้เรามาฝากวันนี้ไปได้บ่หรือว่าจะไปให้เราเอา
เออเอาเอา
เราจะไปทางไหนบัดนี้ไปหน้าบาทเลยบ่เออ
ไป
เลื่อนหลัง แม่อ้อยถุง
ใช่ ลูกละลูกไส้หลาข่อย
ยาก่อน
ทุเจ้าไว้ไว้เอาอันนี้ไว้ โอ้โหโมโหอะลูกอันเนี้ยนี่เอาเนี้ยเอาข้าวปุ้นนี่บ่กินบ่เฮ้อ
จ้าเอาไว้ไว้
อารมณ์บ่ดี เพราะว่าเพิ่นให้ลูกตะไคร่
อย่านั่งลงมันมีแต่น้ำนะรถจ้าก่อนลูกนะ
อะ สองถุงจ้า
ไปไว้แต่
ขอบคุณพี่พาเร็ว
ขอบคุณหลายๆไว้ ขอบคุณเด้อเสียมา
อืม อารมณ์บ่จอย
ขอบคุณหลาย
ผู้โอ้ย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 
ๆเด้ อชื่อให้กินกับให้ร่ำให้รวยอีกเนาะฮามลงมาลงมาจ้าก่อนลูก
ไป อ้าวอ้าว
ลงมา จ้าก่อน
เติ้นสิจ้าได้นี่นะ
ต้นจีจ้าได้ต้นอยากได้ขนมได้นี่ดิมีขนมพร้อมได้
โอ้
ได้ไหมมีขนมนั่นไปจ้าก่อนไว้
บ่สนอีก
ไว้
ไปเดี๋ยวเราลงบรรณว่าก่อนพี่น้องบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บายสายไหม
บ๊ายบายเติ้น
บาย
บาย
บายก่อน เออ
เออ
จุบลาเนี่ย
จุบลาด้วยเอ้ย
เราบ่นี่
ถึงบ้านนาว่าแล้ว
เอาน่ะว่า
เปลี่ยนบ่มือนี่บ่เออสิ
ฮะ
บ่เปลี่ยนบ่
ชุดนะ
นี่
มึงจะหาบบ่
บอตัวหัก
เน่
จะหักคือ
หาเปลี่ยนชุดเลยได้พี่น้องบ่ไหวมันแหม
อืมมันเฮียไม่ดี
จนจะตาย
เด้อดาวยานะปะซีปะซีได้ปะพู
วันนี้เรามาแจก
เดินมาเดินมาซี
หวัดดีไว้หวัด
สองสาว
มาแจก
ดีจ้า
หมู่บ้านค่ะ แจกมาในบ้านนั้นนะน้องพือนำแต่ว่าบ่ได้เลาะนะพี่น้องเลยแจกแต่ให้
หวัดดีจ้าไว้ไว้ อันยกิจหวัดดีจ้า
บ่ไหวมันมันบ้านห้างเนาะ
โน่นเล่าบัดดีจ้า
น้ำปลาซีพี่พี่
หวัด
ที่มา
หวัด
ดีพี่
ที่บ้าน
ดี
หวัดดีไว้ไว้
หวัดดีจ้า
อะไร
หวัดดีไรละหวัดดีจ้า
เออ หลานเพิ่นก็ได้
เอาให้เอปิ้นสองเนาะ
ดีปะ เออแล้วแต่เธอ
เออ
นะฟังเอื้อยแซ่บๆจ้า
อืม
เสียบอยู่แล้วสีมือเออสี
โอ้ยสีนี่แหละหมูบักฮำนี่แหละ
เข้าทางเงินของหน้า
ไปใหญ่
ตากินข้าวปุ้น
โลกบอ
เออ
อ่ะ กินข้าวปุ้นอ่ะ
แน่บ่ได้ยิน
เล่าหูนะ
ตลาดนั้นหลาน
เจ้าก็ขี่เอารถรถกับย่างสองคน
อืมเดี๋ยวข้อยสิย่าง
ขัดจ้องได้เหินนั่นลูก
จะบอกปะ
ไปะ
ย่างไปทางใด
ย่างไปนี่นี่เส้นไปได้
พอร์ตนี้บ่
ในรถพูนก็เอามันก็เลย
นี่เด้นี่นี่นี่กระทุงหนึ่งเฮินละทุงละทุง
อืม เงินละทุงเนาะ
ที่ไปเฮออันนี้ได้ทุ่งหนึ่ง
เฮ้ย
พลาดอีเมาอยู่ทุ่งหนึ่งเออ
ตัวแล้วจังหุ่นอย่างบ่เด็ก
ฮอน
ก็จะว่ากระดักกระรอดแท้
อันทักที่รถลงไปเลยบอก
โอ้เอา
เดี๋ยวเจ้าก็ขี่รถแหละ เออ
เจ๊ตุ๋ย
ไปน้ำบัด
พี่เอารถไป
เลาะเลาะบรรณว่ามื้อนี้ไปพอร์ตเก่านี่บ่เอ่ยพอร์ตที่เราเคยขายนี่เนาะ
ดูดิเขาจะไปคุยกันนะ
ไม่ใช่นี่นะยายนี่บอ
อันนี้ก็อยากนายทางหนักบอกคุยได้ฮะ
บอตุ้ย
อู้ยตุ้ยๆก็จูงรถ
ฮะมาหายายอีกสักกันเพราะนั้นถูกรถ
อืม โหอืมพ่อใหญ่ยังถามหาอยู่
เรายังข้องใจอยู่เลยนี่เชิญแซ่บกินข้าวกับเป้ยาย
โยกินข้าวกับปลาแดกแล้วว่ะ
ข้าวกับปลาแดก โอ้ยแม่เอ้ยคือปล่อยให้ยายกินข้าวกับปลาแดก เงินมันเอาไปเลี้ยงผู้ชายมันแหละบ้าเฮ้อไปกรุงเทพสิบปีเช้าปีแล้วแม่นี่กินข้าวก็จำปลาแดกว่าสั้นเอาไม่ยายเอากระปุ้นไปกินกับเขาวเอากระปุ้นไปกินกับเขาวโพดโพเอากินยายกิน
นี่แนวกินอยู่
วางทางใจ
อืม
ไผเฮ็ดคือไผอ้าวว่าไม่ได้ว่าแสดงได้เด่นด่าลูกเล่านี้ได้
<laughs>
เฮ้ย
ฮะ
เอาไปให้กันละ
มามย่างเข้าไปรูปๆแล้วมาเอากระปุ้นไปกินลูก
มาไม่เลย
แล้วแหละ
ให้ลำให้หลุย
กระปุ้นไปกิน
โชคกำลัง
พูดจ้า
ได้ลายๆเนาะ
โดย
ได้ลายๆดอกได้ลายดอก
เอาเฮ้ยละ
ไปเดี๋ยวเราเดินต่อไปเออซี
เป็นอยู่
ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละใกล้จะเบาว่องแล้วแหละ
ใครจะเบาออก
เนี่ยนั่นสาวอิวฝ่ายนั่นเอ้ย
แต่คนนั้นสาวเข็นฝ่าย
เนาะสาวเค้นฝ่าย
สาวเข็นฝ่ายสาวเข็นฝ่ายและตำเพลายเพการสาวเข็นฝ่ายและตำเพลายเพการตำหูเฝ้าบ้านละคอยอ่านไลน์มาฉันไอ้กาละมาแวมาหาพาไปว่าผืนงามใส่มือนะฝากตอนฝากตอนฝากตอนเอามานั่งเลยนะสาวเข็นฝ่ายตอน
อืม
เข็นฝ่ายเมื่อยปะยาย
หลับมันไม่ยังกักกันเนาะ
โห
ฮะ กินข้าวปุ้นบ่ไม่ได้เงิน ไม่ได้เงินก็ให้กินก็ไม่กินบ่ฉันแต่ได้ซื้อได้เดี๋ยวนี้นะเฮาน่ะคนงามป่านนี้ใจดีป่านนี้ไผ
ไม่ได้เงิน ฉันสิขายเนาะ
เนาะ
สาธุลอยเอ้ยเขาเป็นคนผู้หูผู้ดี
อืม นี่ เอาไปซีมเบิ่งคุณยายแซ่
เออขอบใจเด้อลอยเด้
บๆ เข็นฝ่ายเมื่อยๆโดยกินให้แซ่บๆน่าปฏิติว่าจางซะค่ะขี้ขมากลิ้นนะปฏิว่าจาง
อ เออ ใจขอบใจลอย
ข่อยเฮ็ดเข้มด้วยประแดกเจ็ดให้ผู้ยังสิตีว่าจางบ่ได้ได้ ไปเลยแม่กินแซ่บ
เออไปขอบใจเด้อลอยเด้อเออลำก็หลอยลอย
ๆโดยสาธุไปขึ้นไม่ได้นะ
เออ
ไปต่อไปต่อ
แล่แล่จังขึ้นไปพูด
ฮะฮะ
เออซีแซ่บๆน้ำล้างแล้ว
แซ่บแหละ
เออ
โอ้ยังบ่ทันได้อันนั้นเพราะว่าแซ่บเลยมันนี่คือเงียบหน่อยแท้เนาะ
ผู้คนไปทางใดเบิดน้อ
มาจะกวกคนที่หลายแท้
ข้าวปุ้นเด้อ
มันน่าโลกไปซื้อ
ข้าวปุ้น
เอาไว้เถอะหน้าลงแล้วหน้าลงไปซื้อ
เอาไอ้ซีบุญ
สายบ่
เธอดำนะ
สายเขามากินข้าวปุ้น
แม่นบ่เขาบ่กินเส้นบ่
ไปดีนะก็ขึ้นนี่โลด
เฮ้ยนะพี่
เออ
เดี๋ยวชุบ
พี่
มีคนนะตากแดดนะบ่เฮ้ย
จะปล่อยสีทนได้
ขี่รถไปก่อนเลยเฮ้ย
อืม
ไปไปเฮาเฮาเฮานะ
เออ
ถ่ายทางโค้งพุ่นบ่
ยังจะมาอยู่ซอกหลืบแท้บอกเดี๋ยวนี้นะ
โห
โพดโพวางทางใส่
แล้วคืออยู่เลิกแท้
มา
ไม่ค่าหรือยังก็เลยหา
แม่ค่ะอะไรเลยนะคะกระตาจ้าอะไรหาม
หวัดดีป้าที่ลูกหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับลูกสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
หวัดดีป้าที่ก่อนมาอะไรถือไว้นะหวัดดี
ครับลูก
ซื้อสวัสดีไหม
ป้าดี หวัดดีจ้าหวัดดีบ้าง
เอาสวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อน
มา เออหวัดดีเออ
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันมีไฟนั่นนี่แหละเอสก็เดี๋ยวนี้เอสข้าวปุ้นห้าแจกโอ้ยขอบคุณ
เฮ็ดข้าวปุ้น
มันยังจะเฮินเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายหลาย
บ่
ยังหกถุงอะเด้
ฮะ
ยังส่ำนั้นแหละตอนนั้นที่เอาขึ้นไปให้ทางน้องไม้บ่แม่นบ่น้ำใจตุ้ยน่ะยังจักห่อ
อย่างซอกซ้ำหอกเลย
น่ะ
ในไซในเฮินเฮินในไซอีก
พูดแล้วเห็นมีเวลาค่ะยืนเด้อพูดแล้วคุ้มเด้อพูดแล้ว
เออเอาไปแจกแม่บักเป้หน่อยนั่นนี่ไป
เออไปเรียนนะไปทางนั้นเออไปได้ไป ไปทางนั้นแล้ว
รถมึงได้สั่น
ฮะ
ไปอ่านไม่รถกูยังงานรัดไปนี่
คือเราสิย่างละทง
ไปชี้อย่างละทง
ซิมเบิ้ง
ป้าน
อืม
ขอบคุณค่ะบอก
มันไล่เหิน
น้องไม้ก็จมหาอยู่ว่าเขาละร้อยนานมาเลย
ไปเอ็ดอยู่ช่องเอ็ดอยู่มันถึง
อืมเหินแจกมาแต่บ้านโคก
น้องไม้จมหาอยู่ว่านานมาแท้เขาเพื่อเขา
โอ้อยู่นี่มันเย็นเฉพาะเราจะมาอยู่เนาะ
มันไม่บอลอยู่เลยเนี่ย
เออ
อันนี้เหินพูดเลย
มันแคบ
เออให้เหรอ
ไอ้หยอกับบักโยด
เออ
เออ
เอาบักโยดนั่น
เออ อยู่หลังนี้
เออแม่บักโยด
โดย
อ่า
อืม
ไปต่อไปเอานี่มันอันศาลากลางบ้านตัวนี้
ไปรับพยาบาล
โดย
เขาจะไปซ่อยไหน
ไปซอยนั่นแหละ
ไปแล้วไปหน้าอยู่ด้านหลังเนี่ย
เดี๋ยวเขาถ่าอยู่นะ
นี่เหรอบอกว่าชอบ
ไปเอื้อสียาวขึ้น
ซื้อกระปุ้นซอยแน่ซื้อกระปุ้นซอยแน่
เพิ่นแต่เฮิร์นอีเมลงเนาะ
เอา
อีเมลงเยอะอยู่
มีเรื่องคนเรื่องไปนั่งอยู่นี่
อันแล้วเราบอกว่าเราเจ้าให้ครับมัน
ที่ไหนมา
ใช่
ข้าวจะไม่
เต็มอยู่
นี่เลย
แก่ก็
อยากซื้อกระปุ้นมาลูกฮะอยากซื้อกระปุ้นบ่ซื้อซอยแน่นี่เหลือซ้ำนี่ได้นี่นะ
เหลือหกทงเจ็ดธงบ่
ซื้อซอยบ่
เอาเราละเจ๊ว่ามาแจกไปซื้อซอยทางแจกกันแล้วเหรอเนาะ
ทั้งซื้อทั้งแจกทั้งซื้อก็ซื้อทั้งซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ขาย
<laughs>
โอ้ยมันหลายโพดคนเฮือนนี่ไปเฮือนใหม่นะ
ไปเลยจ้องเอาไม่เจ๊ชี้ประตูอัดประตูไว้อัดประตูไว้
มันหลายคนโพดมันบอกคู่กันนี่นะ
เอาบ่คู่กันนั่นเด้
เฮ้ย โอ้ยกันไล่ใส่สามคนต่อทงสี่คนต่อทงเลยเอ้ย
เออ
นี่ได้ช่องไม่รู้นี่กระทงนึงช่องไม่รู้กระทงนึง ย่านประย่านตาย
แต่แต่ผู้ชมไม่รู้ได้อเจ๊
เฮ้ย และผู้เฒ่าไหนครับจูบทงให้ผู้เขาถอด
ฮะ
โอ้ย
กันแล้วมากันนะ
เราถือเด้
โอ้ยเห็นอะไรเขาสิบติกันบ่เฮ้ย
เออ
ตีกันไปวิ่งแล้วก็ตีกันแล้วนะ
ขี่กันได้เยอะ
หายังสิไปในไสอีก
นี่เลยขึ้นไปอีเมียใหญ่
ไปหาอีแม่ใหญ่
แล้วก็ขึ้นไปหาผู้อยู่เนื้อเข้าไอ้เจน
อันนี้มันเมียน้อยบ่สัน
เอออีแม่ใหญ่ผู้ยอดให้มันลด
อันนี้แล้วเมียน้อยอันนั้นเมียใหญ่
เออ มันนั่งเขาเมาอยู่นี่ก็ยังจะไปหามัน
เออเอาให้มันลดของพวกก็ได้ก็เสียขึ้นไปอยู่เนอะ
พูดห้องเมย์
ของโพกันตั้งห้างอีก
เออ
โอ้ยวักเออวัดแล้วละเมียน้อยเมียโลกเพิ่นจะเฮ่อลายบ่
ห้าต้มแกงเปื่อย เอาปั่นกันกินเด้ออย่าว่าสั้นกันสิไดมันมาทวงประทันกันมันหลาย <laughs> มาลงจากสามซะ
คุณหลายๆเด้อ
เออ
เฮ็ดอะไรค่ะ
หลับโดยเด้ อขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณเท่าแม่
โอ้ยคุณน้อยเบิ่ง
สิตีกินก็บ่เป็นแล้วเนาะของขายมาแจกเลยเนาะ
แม่ ขอบใจหลาย
จ้า
ขอให้แม่ซี
กินให้แซ่บๆคันอันมันนั่นกัน
ทางนี้เด้ อ
เอาน้ำเข่าจ้ำยอมกิน
เอาให้เราเองกัน
แบ่งกิน อืม
มันบ่คู่กันเนาะแบ่งๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
กินน้ำกันเด้อ เด้อลุงเด้อกินน้ำกันเด้อ
ให้ฟองมันก็เจ้าเด้อ
เออ
ให้ฟองมัน
มึงเนี่ยน่ะบ่ท่าชดร้อนน่ะมึงเนี่ยพูด
เฮ้ยกันหนาบ่
อุ้ย
ตัวปุ้ยอยู่
จำมัม
น้อยน้อย
ปะเขาจะไปเฮือนหลังอัน
คนใส่ห้างหมูนั่นแหละสิทิ้งกันกินจะ
โอ้ยตายแล้วพอมาตื้มเพราะคำนี้ตื้มมันได้หลายคนที่จะมาหนักทีแรกนะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้แจกบ้านเดียวมันแจกหลายบ้านกระปุ่นซาวโลก็เฮากินเองก็10โลนั่นเด้เรือเรือกินแล้วก็มาแจก
ย่างบ่แล้วขี่รถ
ขี่รถขึ้นเลย
แต่ว่าเฮ้ย
ขี่รถขึ้นเหนือเลย
ขี่รถไปทอดเนื้อเลยไป
เออไป
ไปนะพี่น้องนะ
งานหนเด้อือ
ไปต่อไปต่อพี่น้องเหลือบ่กี่ธงดอกมัน
เด้อแซ่บบ่แซ่บ
แบ่งๆกันกินนะพี่น้องเขาก็สิลงเป็นจุดเป็นจุด
บ่แซ่บอะไรแค่ไหน
คอยคอยอย่าแซง จะขึ้นซอยนี้ อันนี้เป็นหมู่บ้านตุ้ยๆพี่น้องยังดั้งเดิมอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราก็ไปแจกบ้านหลังนี้ต่อ เพราะว่า
เอาไปกันทำไมล่ะ
ให้ใช้เงินออกมา
เออน้องมาทีละพี่
เออเห็นน้องมาอีกทีพี่เซอร์เราไม่มี
ให้เซอร์เรามีอยู่เหือนซ้ำ
ไปเจ้าบแรงโชคโชคไปสักคนนะอยู่เสื้อก็บักโศกไงต้องซ้ำตู่เงาเงาๆนะกิน
ผู้
คือจำกันว่าจะออกพร้อมกัน
ลูกแม่เดี่ยว
ลูกค้าแฝดบ่
บอบอย อันนี้เรียกของเขาว่าปีนึงในลูกสามคนนั่นมาเธอบอกว่าเก้าปียังไม่ได้จะคน
นี่เฮ็ดอะไรสะ
กระทาไปก็เฮ้ย
อืมไป
บ่มีสูตรบ่
ให้เราไปนั่งอยู่เตียงซะเออสิ
เอาเจ้าไปนั่งที่เตียงดู
อืม
ไปลูกอุ้ยคือบ่ได้ซื้อขนมให้
อิหยังบานหาบขายยังบานนี่
เด็กน้อยก็สิกินกระปุ้นเป็นบ่เฮ้ยเฮาคือบ่ได้ซื้อขนมมาหา
กระพูดไปเล็กน้อยกิน
นี่
จากนี้เขาถึงชอบเราเนาะ
เนาะ
เฮ้ย
เอากระปุ้นไปแลกเอาขนมเด้อลูก
ลงมาลงมา
ไปเล่นกันครับ
ไม่ได้
บ่มีบ่มีแบ่งย่อย
นี่นะเออ
อะถามมึงดูเออสิ
ฮะ
ถามมึงดู
จก
กูหานะมันคือ
จกหือ
เออจกจกยังก็ต้องไปเรียกแค่บาทนี่
จก บ่มี
น้องพี่
จกเบิ้งแต่ว่าเขาแม่ครับว่าปีหนึ่งในจามคนตกมาว่าเก้าปีกับบ่ได้ลูกจักคน
เนี่ยจกแล้วบัดยังใบกระปุ้นบาทนี่
มันบ่ติด
ยกแล้วก็บายกระปุ้นห้องแซ่บ
อ้าวเอากระปุ้นไปกินสักก้อน
ถามมึงดูเออสิผู้กกเออ
ผู้ใดอ้ายผู้ใดน้องบัด
ผู้นี้ไอ
ชื่อหยัง
ผู้นี้ไอ
อ้ายกก
ผู้นี้กลาง
เออ
แล้วก็ยืมขับ
เออ
น้องลา
ปุ้นนะ
เออ น้องหละ
บัดผู้กลางพอได้อุ้ม
เอ๊ะลูกเอ๊ะเรา
บัดผู้ร้อยบัดบ่อุ้มแม่
นี่มัน
ลูกอะไรก็ลูกขอบใจได้
นะแพงแต่ผู้กลาง
เป็นเปพิการอันนั้น
โอ้ บ่ลุงขอบใจ
โอ
ย่างบ่ได้ว่าบ่
้
เด้อ
ได้สามปีแล้วแหละนี่
สามปีแล้วนี่นะ
แมน
จะซื้อหยัง
บอกไหมซื้อนั่นเลยบอกเบิ้ง
บ่
ซื้อโซก
สวัสดีจ้าเบิ้ง
โอ้ยอีหลาได้หรือบ่
ได้เลยนั่นคุยเขาแล้วเนี่ย
เมื่อแล้ว
เอาเอ้ย
ซื้อโซ่ผู้ผู้ที่สองได้สะ
เอาไป
ซื้อบักแผง
ซิม
แพง
แมน
ขอบใจละลายเด้อ
โอ้ผู้สุดท้ายได้สะบัดนี้
อ่า
ซื้ออัน
คืออยู่
ซื้ออันซื้อเซกอันนี้
เฮ้ยขอมันปีหนึ่งได้ชาติคนจะมันรู้จักสื่อลูก
สี่
พ่อจะมาเอื้องเลยจะมาแช่แช่โลโซคุณ
ว่าแล้ววะ
หรือว่า
นะ
มันก็บ่ค่อยแข็งแรง
กันจะแกแวสตเลยจนรู้จักลูก
อืม
ทั้งแน่เอื้อตัวหนึงนะเซกโลโซ
ฮะ เออ
ยังหวาน
เสียงโลโซคุณร้อย
จักจะเอาตัวใดบ่
เออจะเกี่ยวตัวใดบอก
เฮ้ยมึงเอาไปเฮ้ยอันนั้นเลย
ไปปะ
เฮ้ยอันไป
ไปเกต
ไปเจ็ด
ยังไปเขาไปเจ้าเหอะ
อุ้ยแพงไปเอฟเปิดนะ
เด้ดิ
อืม
แพง
เอาไปให้เราดิ
แพง
เนาะพี่น้องมาแจกข้าวปุ้นกับ
เพราะว่าเมิดเอาวันเดียวไปให้ไอ้เก็บแล้วก็
มันก็พอเบิดแล้วพี่น้อง
พอนักแล้ว อือมาคิด
เอ็ดมาแต่เช้านี่นะโคบ้านบ่
เอาไปกินเฮา
เดินอยู่รถนะเพราะว่าที่คือเจ้าบ่แม่นรถรถเจ้าเนาะ
น้องเฮ้ยมึงคือย่างกระเด็ดเด้านั่นนั่น
รถเจ้าเนาะ
มึงคือย่างกระเด็ดเด้ากระเด็ดเด้านั่นนั่น
มันเห็นกระเทยแล้วมันเป็นอันนี้
โอ้ย
นี่ อืม
มันต่ำทั้งด่างใช่ไหมบอก
มาย่างมาตามมาตาม
บ่หลีกเลยเบิ่งยางไปก่อน
เป็นหยัง
มันเมื่อคืนนี่มันคือเชนเด้า
ยัง จักเป็นยังกินอึ่งบ่ยังพิษบ่
เออ
กินอึ่งเลยพีท
อืมแบบแบบแบบมา
โอ
มันกินบ่ลายเด้มันกิ้นลายแล้วพอดี
พอดีย่างบ่ได้
เออยังบ่ได้แล้ว
ยืมนะมึงได้อยู่
มันยัง
เงินนะ
เอาเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
อืม
อันได้เก้าบาท
หมื่นดะหมื่นแดง
คมหน่อยนิด
เงินแดง
คมหน่อยนิดเรือเชียวไปยังอันนี้นะ
มอนี่กินข้าวต้ม ฮะหาบกระตาซาคาไลหาม
หาบกับ
เด้เอาตอนตอนตอนนั้นแรกของลุงตุ้ยน่ะ
อะ ลูก ไปซื้อขนมทำให้น้อง
เอาไหมลูกเอาได้ไหนเอาได้ไหนทุ
อ่ะมอนี่มอนี่น้อง
ทูจ่าทูจ่าก่อนไว้ไว้
จาก่อน
มอนี่น้องลอย
ทูจ่าให้เขาเบิ่งก่อนทูจ่าให้เขาเบิ่งก่อน
ถูกไว้ไว้เขาจะได้เงินซื้อนมทุรู้ละทุ
จ้าเอาไปด้วยเอา
ทู
ทุเอาเงินนะป้าได้เขาจะได้เงินซื้อนมทุเบิ้ง
ชีวิตวันจับคาง
เอาเงิน
มอนี่เอาอะไรได้สะ
เออ
ทูเอา
เอาตัวลูก
ทูเอา
อ่ะอ่ะลูกอ่ะ
ทูเอา
เอาสู้โอ้ยผักลง
เอาทุจาก่อน
ทูเป็น
ห้ามคุณเจ้า <laughs>
ทูบ่เป็น
ขอบใจเด้อ
ทูเป็น
อืม
นี่คือว่าตอนนั้นโทรว่าอยู่บ้านบ้านบ้านเปิดลุงตุ้ยสวรรณคำบ้าน
อยากได้เด้
อยากได้หยัง
เปิดตอน ตอนไอ้บุญไอ้บุญโทรนะฮะ
สองปีได้สามคน
สองปีได้สามคนจะอยากได้
ตอนไอ้บุญโทรหานั่น
สามปีได้ได้
พอปีท้ายปี
สามคน
พอปีไทยปีบ่
อืม
แมน
นึกว่าสองปีได้สามคนเฮ็ดแนวใดนะ
อืม อัน
อ๋อ
อ่า
เป็นได้นั่นแล้ว
เฮ็ดแล้วได้จะได้กันเขาได้กันเทินมันมือจะเฮ็ดแล้วมันบ่ได้
เออ
นี่นี่
เธอเป็นบางไม้ใส่ฮีกันบ่เป็นผ้า
บางไม้กับท้องหน่วย
บางไม้นะครับ
มันพาบ่ได้อย่าบอกให้กูไปคุยจุจี้
โยเป็นตะเติงมันสิไปพาหมอจนญาติว่ามันหมักใหญ่แล้วพาบ่ได้หมอว่า
หมอบอกว่าให้เจ้าไปนั่งคุยจุจี้งางะอะไรเฮ็ดนอตะเลินใส่ปากไปผ้ากับบ่ได้หมอกับบ่จักหมองผ้าเส้นมันหลายเห็นดิเส้นประสาทมันหลายนะไปถึงเส้นเคี้ยว
อันอันเส้นนะเส้นย้อยๆๆนะบ่
นะไปถึงเส้นเคี้ยวนะไปถึงเส้นตาย
ถึกเส้นเที่ยวกับใครอยู่
ไปะไปอยู่น้ำค่อยบ่เขาบ่ได้ลูก
ไป ไปไปอยู่น้ำลาวเด้อ
อืม
ไปเออ
ไปบอไป
ไปไปเช็คแล้วโซ่
ไปบ่
อุ้ยไปอลีเอซี
เอาไปนี่ป่ะมันเยอะ
อ่ะอุ้มเอา
มันบริยานได้เถอะ
เอาเอา
เออ
อ๋อมาเนี่ย
เป็น ผู้อื่นยั่วไปแล้วมันหูจักได้
เออแน่ได้ลูกแล้วบัดนี้
เจ้าสิไปอยู่น้ำข่อยบ่
ดิยั่วหูจักยั่ว
เจ้าซื้อหยัง
บอกหูจักบอกได้ดิ
แอว
เออ
เอาเอา
อ๋อยานบ่
มันจะห้องเอาไปแล้ว
โอ้ยบ่เอาดอกอุ้มบ่เอาดอกอื้อ
บ่เป็น
บ่เอาดอก
ข่อยบ่มีนมให้กินนมข่อยเป็นไป้
โอ แม่นอยู่ยายคล้องเบิด
นมข่อยบ่มีวันนมข่อยเป็น
เป็น
คอย
นมโฮ
ปาก
ว่าลูก
นมข่อยเป็นปากปี
ปีงบ่
ลูกเขาได้วันจบดีก็กินนมเจ้ายังลังอยู่
อย่าเว้าวือวือขึ้นโลดนี่นะ
เออ
เออไป
ไป
นะ
เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิ
มาฮอดนี่กระเบิดแต่ว่า
อำลาพาจากละก่อนเบิดสุขุสุคนจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณสำหรับ
ไป สิไปหาหัวหน้าไปขึ้นไปหาหัวหน้าจะไปก่อนสิ
ขอบคุณเด้อเอื้อยใจดีที่ดีให้พวกเฮา
พี่พาร์ทเนาะ
จ้าขอบคุณคุณหลาย
มาแจก
ๆ จ้า
ครับ อันนี้ก็คือ
ขอบคุณมื้อนี้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง
เออขอบคุณนะใช้ จะจับดูฮะ
เจ้า
จะจับดูไปแล้ว
มึงกินกับลูกมึง
Happy Birthday พี่
เสียใจ
แล้วเนาะ
พาด้วยคร
เสียัใจหวันกูเมาดากให้มึงยังบ่เลี้ยวแล
บ ก็ถือว่ามื้อ มื้อนี้เราก็มาแจกให้คุณแม่
อุ๊กนี่
ลูกสามแล้วกันนะพี่น้องโอเค
ไปไปไปขึ้นขึ้นไปหาหัวหน้าเจ้าดิได้ดิ
ไปแล้วพี่น้อง
ไปชม
ไปเอ็ดเปอร์
ไปเลาะซื่อๆ.